ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิเชษฐ์คนซื่อครับผมก็ได้รับมอบหน้าที่ให้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนี้นะครับก็ได้เรียนกับท่านรองอธิการศาสตราจารย์ดรธราพงศ์นะครับว่าวันนี้เราเตรียมการกันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับเพื่อรองรับกับท่านผู้จะร่วมฟังเสวนาในครั้งนี้นะครับอาจารย์เห็นแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่มีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับหลายๆท่านก็เป็นครูของพวกเรานะอาจารย์ต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะครับเข้ามาฟังเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักภาษาศาสตร์หลายๆอาชีพนะครับเข้ามาร่วมกันในการรับฟังเมื่อวรรณศิลป์ส่องทางให้คีตศิลป์นะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนะครับดรเจตนานาควัชระนะครับท่านจะให้เกียรติมาเป็นผู้องค์เสวนานะครับให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับผลงานเพลงนะครับรวมทั้งเราจะมีรูปแบบของการที่ ประกอบด้วยนอกจากรู้จักประวัติของเพลงเนื้อเพลงต่างๆแล้วมีเพลงให้ฟังด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เราจะได้รับ ผู้ร่วมเสวนาร่วมด้วยอีกท่านหนึ่งคือคุณอรอนงค์เสนวงศ์นะครับทุกคนได้ยินนามสกุลเสนวงศ์เนี่ยคงรู้ว่าเป็นใครนะครับท่านเป็นหลานของครูเอื้อนะครับผมขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับลำดับแรกขอกราบเรียนเชิญท่านประธานจัดงานนะครับศาสตราจารย์ดรธราพงศ์วิทิตสารนะครับรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกิดกล่าวเปิดการเสวนาประกอบเพลงร้อยปีครูแก้วอัจฉริยกุลเรื่องเมื่อวรรณศิลป์ส่องทางให้คีตศิลป์ขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ การแสดงคอนเสิร์ตบทเพลงจามจุรีร้อยปีครูแก้วอัจฉริยกุลในในวันนี้ จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงครูแก้วอัจฉริยกุลบุคคลสำคัญในวงการดนตรีไทยสากล ผู้มีผลงานประพันธ์เพลงมากมาย ควบคู่ไปกับ ทำนองดนตรีอันไพเราะของครูเอื้อสุนทรถนาน ก่อนที่ท่านจะได้รับชมการแสดงคอนเสิร์ตในช่วงเย็นวันนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์กิตติคุณดรเจตนานาควัชระ มาเสวนาให้ความรู้กับพวกเราในหัวข้อเมื่อวรรณศิลป์ส่องทางให้คีตศิลป์ นับนับว่าเป็นโอกาสที่ดียิ่งแก่ผู้เข้าร่วมชมและฟังในวันนี้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอขอบพระคุณทายาทครูแก้วอัจฉริยกุลและครูเอื้อสุนทรถนาน ที่ได้กรุณาทำให้งานในวันนี้มีความสมบูรณ์มากขึ้น หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ความรู้และความสุขจากกิจกรรมในวันนี้ไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบคุณท่านรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับท่านศาสตราจารย์ดรธราพงศ์วุฒิสารนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดการเสวนาในครั้งนี้นะครับ ขอผมขอใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับระหว่างนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ทั้งพิธีกรและท่านองค์เสวนาเราก็คงรู้จักท่านคุณครูแก้วอัจฉริยกุลนะครับกันมาเนี่ยดูหน้าแล้วท่านจะรู้น่าจะรู้จักมากกว่าผมแน่ๆเลยนะครับดูดูผู้ที่สนใจนะครับขออนุญาตว่าให้คร่าวๆนะครับเป็นประวัติของคุณคุณครูแก้วอัจฉริยกุลนะครับท่านเป็นศิลปินที่มีความสามารถหลายแขนงนะครับผ่านการทำงานมาหลากหลายด้านทั้งด้านการประพันธ์นวนิยายบทละครวิทยุแปลบทภาพยนตร์หรือหรือพวกหนังสือต่างประเทศต่างๆนะครับจนกระทั่งมีคณะวิทยุเป็นของตนเองนะครับไม่ทราบว่ามีท่านไหนได้เคยรับฟังไหมครับบทเพลงของครูแก้วนะฮะ น่าจะมีบ้างนะครับเพียงแต่ไม่แสดงตัวแค่นั้นใช่ไหมครับผม ท่านครูแก้วเนี่ยท่านบอกท่านทำงานมาตลอดชีวิตท่านบอกว่าแล้วก็ท่านก็แต่งเนื้อเพลงมาเป็นจำนวนมากนะครับที่มีทั้งความไพเราะลึกซึ้งกินใจนะครับแล้วก็ทั้งเพลงรักเพลงปลุกใจเพลงสนุกสนานนะครับเป็นจำนวนเยอะมากผมต้องบอกออกตัวก่อนนะครับจริงๆตัวผมเองอยู่คณะวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านเพลงเท่าไหร่นะครับแต่เป็นคนชอบพูดก็เลยพูดไปเรื่อยๆได้นะครับเพราะนั้นก็เลยทำให้ ท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะ ท่านแขกผู้มีเกียรติเนี่ยอาจจะรู้เยอะกว่าผมนะครับผมก็พยายามหาข้อมูลมาให้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วในส่วนของ บทเพลงจามจุรีในครั้งนี้เนี่ยเราก็คงรู้แล้วนะครับว่าท่านได้แต่งให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเดี๋ยวในช่วงถัดไป อาจารย์ท่านอาจารย์เจตนาน่าจะเล่าให้ฟังบางส่วนนะครับว่า โทษนะครับ ครับ ครับผม บทเพลง ในของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็หลายเพลงเนี่ยก็ยังร้องมาถึงทุกวันนี้แล้วก็คงร้องกันตลอดไปนะครับ เขาเรียกว่าพี่น้องชาวจุฬาเนี่ยคงจะได้ ติดปากนะครับอาจารย์ใช้คำว่าเป็นเพลงที่ติดปากแล้วก็ร้องได้ไม่ว่าจะเป็นนิสิตรุ่นไหนๆนะครับแล้วก็คงสืบทอดตรงนี้ต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยในการจัดคอนเสิร์ตร้อยปีครูแก้วอัจฉริยกุลในวันนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ก็คุยกันท่านประธานก็บอกว่าเอ๊ะมานั่งฟังดนตรีกันเนี่ยเราก็ฟังกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับแต่น่าจะมีความรู้ด้วยนะครับรุ่นใหม่รุ่นเก่าวันนี้เรามีการบันทึกเทปไว้ด้วยแม้จะไม่ได้ฟังแค่ผู้ที่ไม่ได้มาฟังในวันนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะรับ ทราบเนื้อหาหรือความรู้ต่างๆได้จากเทปเทปวิดีทัศน์ที่เราจะบันทึกไว้ ครับตอนนี้ท่านประธานกระซิบมานะครับว่าเราถ่ายทอดสดนะครับกิจกรรมวันนี้ออกทางเว็บไซต์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านถ้า สามารถเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมักจะเล่นไลน์กันอยู่ใช่ไหมครับฟังไปก็เล่นไลน์ไปสามารถไลน์ไปบอกสมาชิกในกลุ่มว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของจุฬาได้นะครับณตอนนี้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับเรามีการถ่ายทอดสดคลิกที่หน้าจอแล้วงานวันนี้ก็จะไปขึ้นที่หน้าจอในมือถือของท่านในคอมพิวเตอร์ของสมาชิกของในกลุ่มของท่านได้นะครับแม้จะไม่ได้มาตรงมามาในงานในครั้งนี้นะครับวันนี้เราก็ได้เวลาอันสมควรนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดรเจตนานาควัชระนะครับขึ้นบนเวที เป็นองค์เสวนาของเราวันนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านอาจารย์เจตนานะครับเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงรู้จักท่านดีนะครับท่านจบมัธยมปลายจากโรงเรียนเทพศิรินทร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยสอบได้เป็นที่หนึ่งของประเทศนะครับในแผนกอักษรศาสตร์แล้วก็ท่านก็ได้เข้าศึกษาในคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับจนจบชั้นปีที่หนึ่งแล้วเสร็จแล้วท่านก็เรียนเก่งมากนะครับได้รับทุนไปศึกษารัฐบาลไปศึกษาณประเทศ ที่อังกฤษนะครับเสร็จแล้วท่านก็ได้รับปริญญา บี เอ Honor สาขาภาษาปัจจุบันจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นะครับแล้วก็ท่านได้รับ เรียกว่าปริญญาเอกนะครับ Doctor of Philosophy นะครับสาขาวรรณคดีเปรียบเทียบจากมหาวิทยาลัยทูบิเกนนะครับประเทศเยอรมันนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ ท่านเป็นผู้ที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็ยังเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของคณะอักษรศาสตร์จุฬาเราด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับคุณออนอนงค์นะครับเสนวงศ์นะครับหรือคุณไข่หวานนะครับ เป็นหลานสาวคนสุดท้องของคุณครูเอื้อสุนทรสนานนะครับปัจจุบันท่านเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิสุนทราภรณ์นะครับจบการศึกษาปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษด้านวัฒนธรรมศึกษานะครับท่าน เป็นศิษย์เก่าของอักษรศาสตร์จุฬาด้วยนะครับเป็นสาวอักษรนะครับจบปริญญาโททางด้าน Cultural Study ที่อังกฤษนะครับปัจจุบันก็ทำงานหลากหลายอาชีพนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขออนุญาต มอบเวทีนี้ให้แก่ทั้งสองท่านครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การเสวนาประกอบการร้องแล้วก็แสดงดนตรีนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ งานเสวนาในวันนี้นะคะก็มีชื่อที่ไพเราะมากๆเลยนะคะอาจารย์เจตนาเป็นผู้ตั้งเองนั่นก็คือ เมื่อวรรณศิลป์ส่องทางให้คีตศิลปะนะคะหรือว่าคีตศิลป์นั่นเองซึ่ง ก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกันถึง เรื่องของบทเพลงต่างๆที่อาจารย์เจตนาคัดเลือกมาพูดในวันนี้นะคะก็อยากจะขอแนะนำหรือว่าเล่าให้ท่านผู้ชมในที่นี้นะคะคร่าวๆถึงประวัติของครูแก้วอัจฉริยกุลก่อนนะคะ หลายๆท่านก็คงจะ ทราบถึงท่านครูแก้วอยู่แล้วนะคะว่าท่านเป็นนักแต่งเพลงนะคะให้กับวงดนตรีสุนทราภรณ์จริงๆแล้วท่านก็มีผลงานร่วมกับ ศิลปินท่านอื่นๆที่หลากหลายนอกเหนือจากวงดนตรีสุนทราภรณ์ด้วยครูแก้วอัจฉริยกุลเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ค่ะบิดาของท่านเป็นชาวกรีกนะคะชื่อว่านายซีปาปายาโนปูโลสและมารดาเป็นชาวไทยค่ะชื่อว่านางล้วนนามสกุลเดิมก็คือเหรียญสุวรรณนะคะ ในเกร็ดค่ะบอกว่าท่านได้เป็นคนที่สนใจในวิชาภาษาไทยเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วก็ชอบอ่านคำประพันธ์แล้วก็นวนิยายมากๆนะคะ แล้วก็ทำคะแนนได้ดีเป็นพิเศษโดยเฉพาะในสาขาของเรื่องภาษาทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยด้วยนะคะแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะว่าเมื่อท่าน เติบโตขึ้นมาเนี่ยท่านก็ได้มีโอกาสในการที่จะนำพรสวรรค์ในเรื่องของทางภาษาเนี่ยนะคะมาใช้ในการเขียนเพลงนะคะแต่ว่านอกจากนั้นแล้วค่ะท่านก็ยังมีผลงานด้านอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานแปลบทภาพยนตร์และเขียนบทพากย์นะคะเขียนบทโฆษณาภาพยนตร์เขียนนวนิยายและเรื่องสั้นงานละครโทรทัศน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งละครวิทยุเรื่องแก้วฟ้าซึ่งยุคหนึ่งเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยเป็นที่รู้จักนะคะท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะสิริรวมอายุได้ หกสิบหก ปี สี่ เดือนค่ะ อันนี้จะต้องเรียนถามอาจารย์เจตนาเพราะว่าทราบมาว่าอาจารย์เล่าให้ฟังตลอดเลยว่าอาจารย์ ถือว่าเป็นหนึ่งในนักวิชาการที่จำนวนน้อยมากที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณตาก็คือคุณครูเอื้อแล้วก็คุณครูแก้วก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตลงแล้วก็เคยได้ทำการสัมภาษณ์อย่างละเอียดไว้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ ต้องขอย้อนกลับไปปีสองห้าสองสองนะครับ ตอนนั้นผมยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วก็ เราได้เชิญ ทั้งครูแก้วและครูเอื้อเนี่ยพร้อมกันไป ที่พระราชวังสนามจันทร์แล้วก็เราสัมภาษณ์ผมเป็นคนสัมภาษณ์ท่านทั้งสองเนี่ย เป็นเวลาถึงสามชั่วโมง หลักฐานอันนั้นเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ที่ไม่มีที่ไหนเลยเพราะเทปที่อัดเอาไว้เสียหมด นะฮะเพราะฉะนั้น ก็มีคนจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์เป็นนักศึกษาที่นั่งฟังอยู่ในในห้องประชุมนั้นน่ะ ซึ่งรวมทั้งผมด้วยเนี่ยผมยังจำอะไรได้มากเลย สิ่งที่ประทับใจผมที่สุด คือความประทับใจนั้นมีมาก่อนหน้านั้นนานแล้วตั้งแต่สมัยที่ยังเป็น เป็นเด็กๆอยู่ตั้งอายุสักหกขวบนี่ถ้าเพลงสุนทราภรณ์มาแล้วก็ มีวิทยุอยู่เครื่องเดียวเนี่ยทุกคนในบ้านจะวิ่งไปอออยู่ตรงเครื่องนั้นแล้วก็ พี่ผมคนหนึ่งพี่ชายอีกคนหนึ่งเป็นพี่สาวเนี่ย จะมีสมุดคนละเล่มปากกาสองด้ามจดเนื้อเพลงกันคนละวรรค นะ
สมัยนี้เขาต้องเคาะดูจากอินเทอร์เน็ตนะคะตอนนั้นต้องจดอย่างเดียว
มัน สมัยจดจดอย่างเดียวแล้วก็ถ้ายังไม่สมบูรณ์ก็อาทิตย์ต่อไป
ค่ะ
ถ้าเป็นเพลงใหม่ก็จะเล่นซ้ำอีก เอ่อ เมื่อวันที่สามสิบเนี่ยสามสิบสิงหาสองห้าสองสองเนี่ยผม ผมได้รับความรู้อะไรมหาศาลแล้วแล้วท่านทั้งสองบอกว่าท่านไม่เคยได้รับการสัมภาษณ์ในในในรูปนี้เลยนะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็แปลกที่ว่าท่านก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์พร้อมกัน สิ่งที่ผมจำมาจนทุกวันนี้คือว่าท่านทั้งสองเนี่ย ส่องทางให้แก่กันหมายความว่า ครูแก้วเนี่ย เป็นผู้ที่ประพันธ์เนื้อร้องก็จริงแต่ว่าท่านแม่นโน้ตสากลด้วย วันนั้นท่านขึ้นกระดานเขียนโน้ตสากลให้ดูเลย ครูเอื้อนั้น ความสนใจที่มีต่อเรื่องของวรรณศิลป์นี่ก็สูงมาก เพราะฉะนั้นทำนองของท่านเนี่ยมันก็จะต้องเข้ากับเนื้อร้องให้ได้นั้นการที่สองคนนี่มาเจอกันเข้าเนี่ย มันทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ ในประวัติของของศิลปะไทยคือผมถือว่าเพลงไทยสากลเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ทำได้อย่างไรภายในเวลาสัก ก่อตัวขึ้นมาก่อนหน้านั้นสักสิบกว่าปีรุ่นพรานบูรรุ่นอะไรและรุ่นรุ่นละครร้องเนี่ย จากนั้นอีกประมาณสักยี่สิบปีนั่นคือจุดสูงสุดของศิลปะประเภทนี้แล้วก็มันก็ยังคงอยู่มาได้จนทุกวันนี้ มีคนที่พยายามจะแต่งเพลงเข้ามาในทำนองเดียวกันแล้วก็บางท่านก็มีคุณภาพที่สูงมากมาเพิ่งระยะหลังๆเนี่ยที่เราไปลอกแบบฝรั่งแล้วก็ฝรั่งปลายแถวด้วยมันจึงทำให้
เกาหลีด้วยค่ะอาจารย์
ก็ฮะมันมันทำให้ไอ้คุณภาพของของของเพลงเหล่านี้ตกต่ำไปเพราะว่าสมัยโน้นอย่าลืมว่าครูเอื้อเนี่ยพื้นเดิมท่านท่านดนตรีคลาสสิก นะฮะแล้วก็ผันตัวมาเล่นแจ๊ส และจากนั้นไปช่วยงานเขาในเรื่องแต่งเพลงให้ละครร้องหรือไปร้องเพลงให้กับละครร้องเนี่ยจนในที่สุดเนี่ยท่านเมื่อได้เรียนจากพรานบูรแล้วท่านสามารถจะพัฒนาไอ้ประเภทของศิลปะที่เราเรียกว่าเพลงไทยสากลเนี่ยขึ้นมาได้จนมันสามารถที่จะ แสดงออกซึ่งอารมณ์ความรู้สึกและประสบการณ์ได้ทุกแบบ เพลงสุนทราภรณ์ เราใช้คำว่าเพลงสุนทราภรณ์ไม่ได้แปลว่าเพลงที่สุนทราภรณ์แต่ง เพลงประเภทที่สุนทราภรณ์บุกเบิกเนี่ย มันกลายเป็นขุมทรัพย์อันมหาศาลที่รวมประสบการณ์ทางศิลปะของคนไทยเอาไว้นะฮะเพราะฉะนั้นสองคนเนี่ยวันนั้นเนี่ย คนที่ขับรถไปคือ วาทยากรที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย
พี่ดำ
เป็นคนขับรถไปให้แล้วก็สองท่านนั้นไม่ได้พบกันมานานแล้ว
ค่ะ
ต่างคนก็ต่าง มีทางตัวไปครูเอ๊ะครูแก้วท่านเลิกแต่งเพลงท่านไปทำละครวิทยุไม่ได้เจอกันหลายปี แล้วมาเจอกันที่นั่นเนี่ยเป็นครั้งแรกหลังจากที่เว้นไปนานทีเดียว และผมเห็นภาพนั้นตอนที่ท่านจะกลับบ้านเนี่ยครูเอื้อท่านรับครูแก้วนั่งรถไปด้วยแล้วไปส่งบ้านอยู่ที่ตรงเมืองนนท์นั่น ผมเห็นคนแก่สองคนนี่จูงมือกันไปแล้วภาพนั้นเป็นภาพที่สวยงามที่สุดไม่มีจิตรกรคนไหนที่จะวาดภาพอันนั้นได้ดีเท่ากับมโนภาพของผมซึ่งมาจากความทรงจำ
นั่นก็เป็นประสบการณ์โดยตรงเลยนะคะที่อาจารย์ได้สัมผัสนะคะและต่อมาต้องขอเสริมนิดนึงว่าอาจารย์ก็ได้นำความรู้จากบทสัมภาษณ์อันลึกซึ้งครั้งนั้นนะคะมาใช้ในการจัดงานสุนทราภรณ์วิชาการครั้งที่หนึ่งด้วยซึ่งทำไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะอาจารย์แล้วก็มีสุนทราภรณ์วิชาการครั้งที่สองซึ่งเราจัดไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะทั้งสองงานอาจารย์ก็ได้ตีพิมพ์ผลงานนะคะเผยแพร่นะคะยังมีวางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันด้วยนะคะแล้วอาจารย์ก็ยังได้มา เอ่อแตกนะคะแตกแขนงมาทำงานวิชาการอีกสองงานก็คืองานมัณฑนาวิชาการแล้วก็เพ็ญศรีวิชาการนะคะซึ่ง
และรวงทองส่องทางศิลป์
ค่ะ และคุณและรวงทองส่องทางศิลป์สามครั้งเลยนะคะซึ่งทั้งคุณมัณฑนาคุณเพ็ญศรีแล้วก็คุณรวงทองก็เป็นอดีตนักร้องของวงดนตรีสุนทราภรณ์ด้วยซึ่งทั้งสามงานก็เช่นกันก็มีการพูดคุยนะคะมีการรวบรวมผลงานแล้วก็มีการตีพิมพ์เผยแพร่ด้วยค่ะ
สามครั้ง
ตอนนี้ค่ะอาจารย์ขาต้องเรียนถามนิดนึงว่าแล้วในความคิดเห็นของอาจารย์ค่ะอาจารย์คิดว่าคุณครูแก้วเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกการสร้างคำร้องแนวใหม่ยังไงคะมันแตกต่างยังไงกับ ผลงานคำร้องที่เคยมีมาก่อนหน้านี้คะอาจารย์
ครับต้องต้อง ต้องคิดย้อนหลังไปถึง รากฐานทางวัฒนธรรมของเราเนี่ยว่า ว่าวรรณศิลป์กับคีตศิลป์เนี่ยมันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพลงไทยเดิมนั้นเนื้อร้อง <coughs> ส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ตัดตอนมาจากวรรณคดีเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในวงดนในวงการดนตรีไทยเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ดื่มด่ำกับวรรณคดีอยู่แล้ว และคนที่สนใจวรรณคดีก็ฟังเพลงอยู่แล้วหรือเล่นได้ด้วยตัวเอง ทีนี้พอมาถึงตอนที่ครูเอื้อท่าน เอ่อเกือบจะใช้คำว่าหนีจากวงกรมศิลปากร เพราะคุณพระเจนบอกว่าอีกเดือนหนึ่งก็กลับมาหาครูแล้วแต่ในที่สุดไปแล้วก็ไปรับเลยเพราะว่าได้ไปเล่นแจ๊ส กับพวกนักดนตรีเป็นชาวฟิลิปปินส์บ้างเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาบ้างและคนหนึ่งที่ที่มีอิทธิพลกับครูเอื้อมากคือคุณหลวงสุขุม ซึ่งเคยเป็นเลขาธิการกปและเป็นเป็นอธิบดีกรมโฆษณาการในสมัยนั้นเนี่ยท่านเป็นคนนำเอาโน้ต เพลง เพลงแจ๊สเนี่ยนะฮะสำหรับแจ๊สวงใหญ่เนี่ยเรียกว่าบิ๊กแบนด์เนี่ยมาให้ วงดนตรีของกรมโฆษณาการหรือกรมประชาสัมพันธ์นะเล่น ผมยังจำได้สมัยที่เป็นเด็กเนี่ย วันอาทิตย์ตอนบ่ายสี่โมงเย็น จะมีรายการ เพลงเหล่านี้ฮะซึ่งครึ่งแรกเนี่ย จะเล่นเพลงที่ไปซื้อโน้ตเข้ามาเล่นตามโน้ตเลยแล้วครูเอื้อเนี่ยคุมวงบิ๊กแบนด์เนี่ย ก็น้องๆกับใครๆที่มีชื่อเสียงเบนนี่กูดแมนหรืออะไร หรือเกลนมิลเลอร์อะไรเหล่านั้นนะเพลงลีลานั้น พอช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นเพลงที่ท่านแต่งใหม่ คือครูเอื้อเนี่ยท่าน ผมเสียดายที่ท่านไม่ได้ทิ้งวิชาอันหนึ่งเอาไว้คือวิชาการแต่งเพลงเนี่ย ท่านไม่คิดว่ามันต้องสอนกัน เพราะว่านักดนตรีของท่านเนี่ยแต่งเพลงได้ทุกคน ครูเวศก็มีเพลงที่โดดเด่นครูสมพงษ์ทิพยกลิน
ค่ะ
อะไรหลายๆอีกหลายท่านเนี่ยเล่นดนตรีไปด้วยก็แต่งเพลงไปได้ด้วยแต่สมัยนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้เรื่องการแต่งเพลงก็หายไป แต่การที่ว่าครูแก้วมาบุกเบิกนั่นก็คือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เมื่อเรารับเอารูปแบบของเพลงเพลงป๊อปของตะวันตกเข้ามาเนี่ย มันใช้วิธีการที่ว่าจะไปหยิบเนื้อจากวรรณคดีเข้ามาใส่เนี่ยมันทำไม่ได้มันต้องมันต้องใส่เนื้อใหม่แล้วสร้างเนื้อใหม่ ก่อนหน้านั้น ผู้ที่บุกเบิกพวกเรารู้จักพรานบูร ท่านลองเอาเพลง กล้วยไม้มีใครร้องเพลงกล้วยไม้ได้ กล้วยไม้นั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำในนั้น ผิดโน้ตหมดเลย คือวรรณยุกต์กับเสียงกับเสียงโน้ตนั้นมันไม่เข้ากัน ก็อาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเพลงกล้วยไม้เดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนฟังอยู่นะฮะ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือ ต้องเอื้อนเข้าไปหาตัวโน้ตให้ได้ แต่บางครั้งเนี่ยพอมาเจอเพลงเร็วเข้าเนี่ยมันไม่มีทางที่จะทำได้นะฮะเวลาที่จะเอื้อนมันไม่มีเพราะฉะนั้นครูแก้วเนี่ยก็มานั่งคิดใหม่ว่า ทำอย่างไรเนี่ย จะทำให้เสียงมันไม่เพี้ยนไปจากตัวโน้ต สองท่านเนี่ยก็นั่งคิดด้วยกันแล้วบังเอิญตอนนั้นก็ต้องขอบคุณฝ่ายพันธมิตรที่เขามาทิ้งระเบิดบ้านเรา ทำให้สองคนนี้กลับบ้านไม่ได้
ค่ะ
วันไหนที่ไม่ได้กลับบ้านเนี่ยเขาจะค้างคืนกันที่ ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ แล้วก็แต่งเพลงกันตลอดคืนเลย วิธีแต่งเพลงของท่านเนี่ยเป็นวิธีที่ยากมากนะยากมากๆคือว่าครูเอื้อกับครูแก้วจะนั่งคุยกันก่อนว่า จะเอาเพลงที่มันมีลีลามีอารมณ์อย่างนี้ คือ concept ที่เราตั้งเนี่ยเวลาที่เราตั้งมโนทัศน์เนี่ยเราจะพูดเป็นภาษาแต่สองคนเนี่ยท่านตั้ง concept เป็นทำนอง ที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของคนออกมาก่อนจากนั้นจึงเอาเนื้อร้องเข้าไปใส่
ค่ะ
แล้วก็นั่งเกลากันอยู่สองคนเพราะฉะนั้นทั้งสองคนเนี่ยมีความสนใจทั้งวรรณศิลป์และคีตศิลป์แต่ที่ผม ผมเสนอรายการวันนี้ผมต้องการจะจะบอกว่า ขณะนี้เนี่ยเราอยู่ในโลก ของคนที่ห่างเหินจากวรรณศิลป์แล้วเพลงครูแก้วเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็คงจะคิดว่าเป็นเพลงของคนพูดมาก เพราะใช้คำมากใช้คำที่สละสลวยนะเป็นวรรณคดี พวกที่เรียนโรงเรียนฝรั่งในภาษาไทยมักจะดีนะฮะ เพราะว่าเขาสำนึกดีว่าจะต้องเป็นไทย
ค่ะ
ครูแก้วท่านมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยภาษาไทยท่านดีมากอ่านวรรณคดีอ่านวรรณคดีจนขึ้นใจหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแต่งเพลงเนี่ยท่านก็เอาภาษาที่เป็นภาษาที่ที่สละสลวยภาษาที่มีความงามทางทางคีทางวรรณศิลป์เล่นสัมผัสแพรวๆมากเพลงวันนี้เนี่ยสัมผัสแพรวๆทั้งนั้นทั้งสัมผัสนอกและสัมผัสในโดยเฉพาะสัมผัสในนี่ท่านสังเกตดูให้ดีแล้วก็นักร้องที่จะมาร้องในวันนี้นี่ ได้ผ่านอักษรศาสตร์เบื้องสูงมาแล้วทุกคนนะฮะ เบื้องสูงคือคือยังไม่ถึงยอดเทวาลัยแต่ก็ใกล้ๆครับกับเทวาลัยที่อยู่ข้างหลังนี่นะฮะ
เดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวเราจะมีขึ้นเนื้อเพลงด้วยค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถจะดูตามได้
ครับ เพราะฉะนั้น ท่านใส่คำที่มันไม่เพี้ยน เพราะฉะนั้น วรรณยุกต์ กับไอตัวโน้ตเนี่ยมันพ้องกัน นั่นคือว่าเอาความยากของภาษาไทยเนี่ย มาทำให้เป็นเสน่ห์ของเพลงสมัยใหม่ หลังจากนั้นก็ ทำกันบ้างไม่ทำกันบ้างแต่ว่าบางเพลงก็มีเหมือนกันที่เนื้อร้องมาก่อน ผมผมต้องการจะพูดอย่างนี้ว่าที่ครูเอื้อสร้างงาน ได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นอมตะ เป็นเพราะว่า ส่วนที่เป็นวรรณศิลป์นั้น เป็นวรรณศิลป์ชั้นสูงเคียงข้างกันมามันมี ประวัติ ของตะวันตกเนี่ยยกตัวอย่างก็ได้ ท่านอดีตรองฝ่ายวัฒนศิลปะวัฒนธรรมนั่งที่นี่ผมก็จะต้องพูดอะไรที่เป็นวิชาการทางด้าน ดนตรีเช่น งานของวอลฟ์กัง อามาเดอุส โมซาร์ท ตัวบทที่เป็นตัวบทอุปรากร หรือเป็นเนื้อร้องของอุปรากรนั้นน่ะ คนที่เขียนเนี่ย เป็นคนที่มีความสามารถสูงมาก เพราะฉะนั้นอุปรากรของโมซาร์ทเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่กับโลกปัจจุบันยังมีคนเล่นอยู่เพราะว่า เนื้อร้องมันดีฮะ ถึงคนฟังไม่ออกเนี่ยแค่ฟังคำแปลนี่ก็ดื่มด่ำแล้วแล้วก็ตัวเรื่องก็ดีด้วย รุ่นพี่ของท่านโมซาร์ท คือโยเซฟไฮเดน ท่านโชคร้าย ท่านเป็นคีตกวีที่มีอายุยืนยาวกว่าโมซาร์ทมากเลยแต่งเพลงอะไรไว้มากอุปรากรทั้งนั้นอุปรากรของท่านเนี่ยแทบไม่มีคนเล่นเลย เพราะว่าท่านไม่ได้ คนที่แต่งตัวบทและท่านไม่ได้คนที่แต่งเนื้อร้องที่มีความสามารถ ตรงนี้พิสูจน์ให้เห็นนะว่าสองสองอย่างเนี่ยมาด้วยกันแล้ววันนี้เนี่ย วันนี้ผม ได้สนทนากับนักร้องคือนักร้องนี่มีทั้งนักร้องรุ่นที่เป็นรุ่นผู้ใหญ่แล้วกับนักร้องที่เป็นเรียกว่า ไม่เรียกดาวรุ่งเรียกคลื่นลูกใหม่
ขึ้นลูกใหม่ค่ะ
คลื่นลูกใหม่นี่เป็นเขายืมคำฝรั่งเศสเข้ามานะมันแปลว่าภาพยนตร์ที่ดูไม่รู้เรื่องนะครับ La Nouvelle Vague คือภาพยนตร์ที่ดูไม่รู้เรื่องแต่แต่ว่าผมสัญญาว่าของเราฟังแล้วรู้เรื่อง เอ่อ คือ ถ้าเป็นพวกท่านผู้ใหญ่เนี่ย เวลาที่ผมอธิบาย ความคิดหลัก ซึ่งมาจากเนื้อเพลง และอันเนี้ยไม่ได้มาเพราะผมผมเรียนจากคุณมัณฑนา คุณมัณฑนาท่านบอกว่าพวกเราเคยไปสัมภาษณ์ท่านตอนตอนที่ที่จะทำมัณฑนาวิชาการ
ทำมัณฑนาวิชาการใช่ไหมคะค่ะ
ท่านบอกว่า สมัยที่ท่านเป็นนักร้องประจำของกรมโฆษณาการนั้นน่ะ ครูเอื้อกับครูแก้วแต่งเพลงแล้วจะแจกเนื้อให้ก่อน แล้วก็จากนั้นจึงมาซ้อมกับทำนองและท่านจะเอาเนื้ออันนั้นน่ะกลับไปบ้านเนี่ยอ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีกให้ได้ความและได้รส หลังจากนั้นพอมา พอมาปะทะกับทำนองท่านสองอย่างนั้นก็ประสานกลมกลืนกันอย่างดีเลยนะ
ค่ะคือคือท่านเริ่มจากตีความก่อน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ต้องตีความก่อนนั้นผมก็ตีความให้
ค่ะ
ให้ให้ให้นักร้องเอ่อเอ่อกลุ่มนี้นะฮะ ซึ่งประเดี๋ยวท่านจะได้เห็นเลยว่า แม้แต่นักร้องรุ่นอาวุโสเนี่ย เมื่อท่านได้ฟังว่า ความคิดหลักของเพลงมันเป็นอย่างไรเนี่ย ท่านจะปรับการร้องที่ไม่เหมือนกับที่ท่านอัดแผ่นไว้แล้วด้วย นะฮะ ผมไม่ได้ผมไม่ได้มาโม้ว่าเครดิตอันนี้มาจากผม เพียงแต่ผมเสนอความคิดว่าที่มันมาตรงนี้สำหรับนักร้องรุ่นใหม่นั้นนะ นักร้องรุ่นใหม่ที่มาร้องให้กับวงสุนทราภรณ์เนี่ยจะเป็นนักร้องซึ่ง ซึ่งมีสติปัญญาสูงนะฮะ บางคนก็จบมหาวิทยาลัยมาแล้วอะไรอย่างนั้นก็ก็ไม่ได้การจบมหาวิทยาลัยไม่ได้แปลสติปัญญาสูงเสมอไปนะฮะแต่ ก็ก็ก็ถือซะว่า คือแน่อะไรไปเนี่ย แน่อะไรไปประเดี๋ยวเดียวเนี่ย เข้าไปคิดต่อแล้วเขาทำได้ คือคือทำงานกับกลุ่มนักร้องกลุ่มนี้เนี่ย แทบไม่ต้องแก้ไขอะไรมาก เราซ้อมสามครั้งนะครั้งที่หนึ่งซ้อมกับเปียโน และเป็นเป็นเป็นตอนที่ผมพยายามจะอธิบาย concept จากนั้นมาซ้อมกับวงนี้หนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะฮะ พร้อมในอากาศที่ร้อนอบอ้าว ไม่เย็นเหมือนในห้องนี้นะฮะ ต่อมาก็ก็มาซ้อมตอนเช้านี่เอง
ใช่ค่ะ
ซ้อมสามครั้งเท่านั้นนะฮะแต่ท่านลองฟังละสามครั้งของเขาเนี่ย มันเป็นสามครั้งที่คนอื่นอาจจะใช้สามสิบครั้งก็ได้
ค่ะ
ลองดูก็แล้วกันเพราะผมผมว่าสาธยายความไปมากถ้าไม่ได้เห็นของจริงแต่ขอ ขออนุญาตพูดเรื่องหลักดนตรีนิด เวลาเราฟังดนตรีเนี่ย เราพยายามหา เราแสวงหาอะไร ดนตรีนี้องค์ประกอบมันมันคืออะไร ทำนองแน่นอน นะฮะเราสนใจทำนอง ส่วนที่สองคือจังหวะ และเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยผมแนะนำเขาไว้เลยนะ ฟังกลองให้ดีนะฮะ ถ้าฟังกลองให้ดีแล้วจะไม่หลงเพราะว่าหัวหน้าวงมาสมัยก่อนตีกลองและขับรถด้วย ขณะนี้ก็ยังขับรถแต่ไม่ตีกลอง ให้ลูกตีกลองแทน แต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่สามนั้นคือความประสานสัมพันธ์ระหว่าง เสียงต่างๆระหว่างเครื่องดนตรีเนี่ย ซึ่งในตะวันตกเนี่ยเขามีเขามีการประสานเสียงของเราเพลงไทยเดิมเราไม่ได้สนใจประสานเสียง แต่สมเด็จกรมพระนริศกรมพระยานริศท่านเคยทดลองกับปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์และมันก็ไม่ติดฮะมันไม่ติดเพราะมันไม่อยู่ในวัฒนธรรมเรา ก็คือการที่ให้เครื่องดนตรี